ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นยำ ฝันเห็นยำมาม่า ยำวุ้นเส้น ยำผลไม้ ยำข้าวโพด ฝันเห็นยำประเภทต่างๆ แปลว่าอะไร ฝันเห็นยำประเภทต่างๆ เป็นฝันที่ดีมากในเรื่องความรัก ท่านจะได้รับโชคลาภไม่คาดฝัน มีดวงที่จะได้แฟน มีดวงที่จะได้คนรัก ท่านจะสมหวังในความรัก จะมีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องการทำธุรกิจค้าขาย สาวโสดหนุ่มโสดเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เจอเนื้อคู่ จะได้เจอเนื้อคู่คนที่แต่งงานแล้วจะได้ลูกสาว ธุรกิจการงานของท่านจะเจริญก้าวหน้า ท่านจะมีความสุขอย่างมากในเรื่องความรัก ท่านจะต้องทำงานร่วมกับคนเป็นจำนวนมาก อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้ เลขนำโชค แปด สอง หก แปด สอง หก ค่ะ เป็นฝันที่ดีมากค่ะ